คลิปลับหลุดวอนหมอคุยกับนวัดเชิญออกจากโรงพยาบาลขอเตียงให้คนไข้ใหม่ จากกรณีที่นายนวัดอิสระกรศีลพิธีกรชื่อดังที่อยู่ระหว่างรักษาอาการที่โรงพยาบาลด้วยอาการโควิด -19 ได้ออกมาไลฟ์สดผ่าน a c e b o o k โดยมีช่วงหนึ่งระบุว่าแพทย์โทรมาบอกให้ย้ายออกจากโรงพยาบาลให้ไปรักษาตัวที่บ้านทั้งที่ยังไม่หายดีได้ยายังไม่ครบโดสแต่หมออ้างว่าเปลี่ยนแผนการรักษาให้ได้ให้ไปรักษาตัวที่บ้านโดยให้อยู่โรงพยาบาลต่ออีก24ชั่วโมงตามที่ข่าวเสนอไปแล้วนั้น โดยล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปเสียงสนทนาระหว่างนายนวัตอิสระไกรศีลกับนายแพทย์วิชัยทวีบรเดชรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งโดยเป็นการพูดคุยขอให้ในายนวัดออกจากโรงพยาบาลเนื่องจากหมอลงความเห็นว่าอาการดีขึ้นแล้วและขอเตียงให้กับคนไข้ารายใหม่ครับครับผมผมเป็นรองผู้อำนวยการนะครับ คุณนวัดครับผมมีเรื่องจะขอความร่วมมือจากคุณนวัดนะครับครับเนื่องจากตอนนี้สถานการณ์ภายนอกครับคนไข้รอเข้าโรงพยาบาลเยอะนะครับคุณนวัดก็อยู่จนครบแล้วก็ทางแพทย์ก็ลงความเห็นแล้วว่าคุณนวัดสามารถดูแลเองได้แล้วนะครับก็ขอคุณนวัดนะครับว่าเราจะขอเตียงให้กับคนไข้รายอื่นนะครับ แต่ว่าอาการผมยังไม่ดีครับพอสมควรครับแพทย์ลงความเห็นแล้วครับว่าว่าว่าคุณสามารถกลับได้ครับคนไข้ที่ออกจากโรงพยาบาลก็ไม่ได้มต้องมีความแข็งแรงครับทีนี้ที่บ้านผมยังติดโควิดทั้งหลังไม่มีใครดูแลครับอยู่ที่นี่หมดเลยครับผมไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ครับ ในแพทย์วิชัยขอรับสกุลผมน้ดครับทวีบอลเดกครับได้ครับครับผมไม่ผมไม่สามารถที่จะออกไปใช้ชีวิตได้ครับคุณนวัดครับถ้าอย่างนั้นคุณต้องร่วมมือในการเปิดกล้องวงจรปิดด้วยนะครับได้ครับครับหมายความว่ายังไงครับคุณต้องปฏิบัติตามคนไข้ทุกคนที่อยู่ในนี้นะครับเพื่อเราจะได้รอดูอาการนะครับ มันต่หาคือผมไม่มีใครอยู่บ้านเพราะว่าหนึ่งคนอยู่หนึ่งคนอยู่ที่โมบินพิกคนรับใช้อยู่ที่บาสามีแค่นี้ครับมีตามาครับแมวอยู่ตามลำพังครับครับคนรับใช้คนเดียวผมจะถามให้ครับว่าชื่ออะไรแล้วก็อยู่ครบหรือ,อยังครับยังครับเขาแจ้งมาให้กับยี่สิบสามครับนั้นระหว่างนี้คุณนวัด จะต้องร่วมมือในการเปิดกล้องวงจรปิดนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อการดูอาการนะครับคุณบอกว่าอาการคุณยังไม่ดีขึ้นอ่ะก็พยาบาลเข้ามาตลอดเวลาไม่ใช่หรอไม่ได้ตลอดเวลาครับพยาบาลเราจะเข้าเป็นเวลาครับแล้วแต่ครับเห็นแล้วแต่แพทย์เห็นสมควรมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับมีปัญหาครับเราต้องการเตียงให้คนไข้หลายอื่นครับถ้าคุณแข็งแรงดีผมก็ คุณจะใช้สิทธิ์ว่าไม่มีคนอยู่บ้านไม่ได้ครับเพราะคนทุกคนก็มีก็มีกระภาวะอย่างนี้นะครับได้ครับได้ครับือถ้าอย่างนั้นหมายความว่าอย่างไรครับเพราะว่าหมายความว่าเราจะดิชาร์จคุณเพราะคุณอ,อยู่ครบแล้วแล้วก็แพทย์ลงความเห็นแล้วว่าคุณกลับได้ครับมาถึงกับวันไหนครับพรุ่งนี้ให้เวลา,าเต็มตัวครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอรบกวนทําหนังสือให้ผมหน่อยนะครับทําหนังสือแจ้งว่าอะไรครับแจ้งอย่างที่แจ้งผมทางเนี่ยครับผมต้องการเป็นเอกสารครับอ๋อได้ครับเดี๋ยวจะให้ทางแพทย์เซ็นด้วยนะครับครับได้ครับบินดีครับครับครับแล้วุณน้ว่ก็เปิดกล้องด้วยนะครับเอย่างั้นสักครู่นะครับเพราะผมกําลังทำความสะอาดตัวเองอยู่ครับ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  อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ